สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับทางการยูเครนนั้นมีการรายงานนะครับว่าพวกเขาสามารถจับกุมนักการเมืองหลายคนที่เกี่ยวข้องกับแผนการทุจริตขนาดใหญ่ในภาคส่วนของการป้องกันประเทศหลังเกิดกระแสความไม่พอใจเกี่ยวกับความเป็นอิสระของหน่วยงานปราบปรามการทุจริตไม่นานก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวนะครับว่ากฎหมายที่เพิ่งผ่านการลงมติเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเพิกถอนความเป็นอิสระของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติของยูเครนหรือว่านาบูและสำนักงานอัยการพิเศษปราบปรามการทุจริตหรือว่าซาโปและทำให้ทั้งสองหน่วยงานอยู่ภายใต้อำนาจโดยตรงของอัยการสูงสุดซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนนั้นกลับลำแล้วก็คืนอำนาจความเป็นอิสระให้กับทางด้านนาบูและก็ซาโปหลังจากเกิดกระแสความไม่พอใจจากประเทศพันธมิตรและเกิดการประท้วงต่อต้านรัฐบาลยูเครนบนท้องถนนครั้งแรกนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลายเมืองของยูเครนนั้นเต็มไปด้วยประชาชนนะครับที่ออกมาประท้วงจากการกระทำของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ในขณะที่ทางด้านนาบูออกมาระบุว่าหน่วยงานซาโปเปิดโปงแผนการยักยอกงบประมาณที่จัดสรรโดยหน่วยงานท้องถิ่นอย่างเป็นระบบสำหรับความต้องการของกองกำลังป้องกันประเทศรวมถึงการรับและการจัดหาผลประโยชน์อย่างผิดกฎหมายในระดับใหญ่เป็นพิเศษผู้ต้องสงสัยประกอบไปด้วยสมาชิกรัฐสภายูเครนหัวหน้าฝ่ายบริหารระดับเขตและเมืองสมาชิกของกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิและผู้บริหารบริษัทด้านการป้องกันประเทศซึ่งจนถึงขณะนี้นาบูทำการจับกุมผู้ต้องสงสัยไปแล้วสี่คนแต่ยังไม่มีการเปิดเผยตัวตนของผู้ที่ถูกควบคุมตัวแต่อย่างใดความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเป็นการบ่งบอกและเป็นการบ่งชี้ที่ชัดเจนนะครับว่าสถานการณ์เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในยูเครนนั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ชาติยุโรปเองนั้นได้ออกมาตั้งประเด็นเกี่ยวกับการที่ยูเครนนั้นจะเข้าไปเป็นสมาชิกของยุโรปนะครับบอกว่าหากไม่สามารถที่จะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันได้ก็จะเป็นปัญหาสำหรับยูเครนเองเพราะว่ายุโรปนั้นมองว่าสถานการณ์การทุจริตคอร์รัปชันของยูเครนนั้นเกิดขึ้นมากมายจนกระทั่งทางด้านรัฐสภานั้นพยายามที่จะผ่านกฎหมายเพื่อทำให้สำนักงานปราบปรามการทุจริตแห่งชาติของยูเครนหรือว่านาบูและสำนักงานอัยการพิเศษปราบปรามการทุจริตหรือว่าซาโปนั้นไปอยู่ภายใต้การบริหารงานของอัยการสูงสุดซึ่งตรงนี้สร้างความไม่พอใจให้กับพันธมิตรชาติของยุโรปได้ออกมาประณามการกระทำของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้และประชาชนคนยูเครนนั้นออกมาประท้วงจนสุดท้ายเซเลนสกี้นั้นได้มีการพลิกเรื่องของการดำเนินการในครั้งนี้กลับอีกครั้งหนึ่งก็คือคืนอำนาจคืนสิทธิ์การดำเนินงานให้กับสำนักงานในการปราบปรามการทุจริตไม่ต้องไปขึ้นกับอัยการสูงสุดนะครับแล้วก็พวกเขาได้ออกมาประกาศว่ามีการดำเนินการในการปราบปรามการทุจริตและก็ไปควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารต่างๆที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับการทุจริตโดยเฉพาะงบประมาณด้านการป้องกันประเทศก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ได้ออกมา ตั้งประเด็นนะครับว่างบประมาณที่มีการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาดูเหมือนว่าบางส่วนนั้นมันสูญหายไปซึ่งทรัมป์นั้นก็ตั้งคำถามว่ามันหายไปที่ไหนมันถูกยักยอกหรือไม่ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ